ทิฏฐิของคนสังคมจะต้องเป็นไปตามทิฏฐิของคนนั่นแหละ แต่วันนี้เวลาก็หมดเพียงเท่านี้ครับขอความสุขความเจริญพึงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือเสียงธรรมจาก มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ ทุกวันอังคารนะครับเวลาหลังข่าวสองทุ่มเศษๆนะครับ ผมวศินทร์อินทสระจะมาพบกับท่านผู้ฟัง ในรายการวิเคราะห์ธรรมนะครับ เมื่อวันอังคารที่แล้วผม ได้คุยกับท่านผู้ฟัง ในเรื่องอาสวะ สี่นะครับมาถึงเรื่องทิฏฐาสวะ อาสวะคือทิฏฐิ หมายถึงความเห็นผิดนะครับ ทิฏฐิคือความเห็นผิด แล้วก็ได้คุยเรื่องนี้มา สักสองครั้งแล้วนะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมได้ไปหยุดอยู่ที่เรื่อง ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้ยึดมั่นในทิฏฐิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือมิจฉาทิฏฐินะครับ แต่ถ้าแม้จะเป็นแม้จะเป็นสัมมาทิฏฐิก็ ทรงสอน แม้จะเป็นสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นกุศลธรรมนะครับซึ่งจะ รวมอยู่ในคำว่าธรรม แต่ที่นี้ ในระดับสูงเนี่ยครับ ก็ทรงสอนว่า ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น แม้ในธรรม ดังที่ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราแสดงธรรมเปรียบเหมือนเรือหรือแพ เพื่อข้ามฝั่งไม่เพียงแต่อาธรรมเท่านั้นที่ต้องละ แม้ธรรมก็ต้องละเสียด้วย คือหมายความว่าผมได้อธิบายไว้นิดหน่อยว่า คนที่ข้ามเรือโดยเรือหรือโดยแพเนี่ยนะครับเมื่อถึงฝั่งแล้ว การปฏิบัติ โดยชอบต่อเรือหรือแพนั้นก็คือ จอดเอาไว้ที่ฝั่งนั่นเอง ไม่ต้อง แบกเรือ หรือแพไปด้วย แพเป็นเครื่องมือ เรือหรือแพเป็นพาหนะเป็นเครื่องมือสำหรับข้ามฝั่ง เอ่อเรื่องกุศลธรรมอธรรมนั้นไม่ต้องพูดถึงซึ่งต้องละอยู่แล้ว แต่ที่พูดถึงกุศลธรรมหรือบุญหรือ เอ่อความดี อะไรต่างๆนี้โดยในขั้นสามัญก็ท่านสอนให้บำเพ็ญให้กระทำไปก่อนเหมือนกับอาศัยเรือสำหรับข้ามฝั่ง แต่ว่าในขั้นสุดท้ายในระดับสูงเนี่ยครับ ก็ท่านสอนให้ละทั้งธรรมและอธรรมไม่ยึดมั่นในธรรมทั้งปวง นั่นเป็นการปฏิบัติชอบต่อธรรม เพราะว่าตามหลักพุทธศาสนาในระดับสูงนะครับ พุทธสาวกจะต้องละเครื่องข้องทั้งปวง ทั้งที่เป็นบุญและเป็นบาปดังพระพุทธภาษิตที่ว่า เเรากล่าวเรียกบุคคลผู้ ละเครื่องข้องทั้งสองเสียได้คือทั้งบุญและบาป โยทะปุญญัญจะปาปัญจะอุโภสังขังอุปัจจคา ข้ามเครื่องข้องทั้งสองเสียได้